อายุวันโนสุขัง
เอ็มมันก็ทำเล่นไปหมดน่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคุณพ่อครับ
เออสวัสดีปีใหม่ ไป
เอาอวยพรดิ หัวเราะอะไรอ่ะจะหมดแก้วแล้วเนี่ยไม่หัวเราะอยู่นะเร็วๆอาจารย์มงคลไม่ให้ครับเทคสองโอเค ครับผม หมดแก้วแล้วไม่ได้อะไรอีกแล้ว เอาข้ามมาก่อนแม่มา เราอวยพรรวดเดียวรดน้ำไปก่อนแล้วกัน
เหนื่อย เหนื่อย
อ่ะ
มา
กูเปียกไปครึ่งตัวแล้วยังไม่ได้คำอวยพรเลย มา
ใช่ พ่อพูดผิดแม่
สวัสดีเอาหรือยังเนี่ยเอาหรือยัง มาสวัสดีปี แบบฟาดหน้า มาเอาข้างไหนครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับคุณแม่นะครับ
อืม
ไม่อวยพรหน่อยอะจะหมดแก้วแล้วนะเร็วๆ
เออ
สุดยอดคอนเทนต์นะโอเคเอาพ่อมาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้หมดแก้วแล้วยังไม่ได้คำอวยพรเลย โอเคครับพ่อครับ
เปียก
สวัสดีปีใหม่นะครับเต็มพื้นจืดหมดแล้วนะครับ โอเค เอาแม่ อวยพรแม่อวยพรอวยพร เอา นั่งมองตากุลิบกุลิบก็ไม่พูดสักคำหัวเราะอย่างเดียวนี่ไง
อย่า
เอาใหม่นะ ไม่ได้สักทีว่ะ
เอ็มอย่าเพิ่งพี่ โอ้ยให้พักก่อน
มาแม่
เอาซีเรียสนะ
เอาไม่ช้าอย่างเงี้ย
ไปก่อนดิ
ขอพระเจ้าไว้
ยัง รอน้ำก่อนสิ เนี่ย
มันเย็นดิ
ขอพระเจ้าอวย
มึงไม่รออวยพรแม่
สวัสดีปีใหม่นะครับคุณแม่ครับ อวยพรแม่อวยพรแล้ว
ขอพระเจ้าอวยพร
ขอบคุณครับ มีอีกไหม โอเคโอเค
มาแม่จะอวยพรทีเนี้ยนี่คือสิ่งที่แม่จะอวยพร
ไม่ต้องมากก็ได้นะ แต่เองก็รักเหมือนเดิมแหละ มันแข็งนะ
ไม่แข็งไม่แข็งเป็นประทินผิว ขอพระเจ้าอวยพร ให้หูดีๆให้แม่เอิญเที่ยเดียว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  ให้มีการมีงานทำให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่น้องได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องได้
โอ้ย
เอา มาท่านในหมด
เต็มกางเกงแล้ว มาอาจารย์มงคล ถึงแก้วพอ
มา
โอเคนะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับคุณพ่อครับ แล้วดิ
เออก็ขอพระเจ้าอวยพรเอ็มให้ สุขภาพดีมีงานทำรับใช้พระเจ้าเข้มแข็งเป็นผู้ใหญ่ ที่ดีขอพระเจ้าอวยพร
เอาเมื่อกี้ไม่สวัสดีแม่นะ
อ๋อใช่
อ่า
<laughs> มันดุดเข้ามามันนี่
เอาเอมา
หาผ่าได้เอ็มเอาผ้ามาเอ็ม
เอาไป ไม่ได้กดหยุด
เดี๋ยวพึ่งทำเสร็จทีเดียว
ไม่ได้กดหยุด หมดแล้วเนี่ย สวัสดีปีใหม่ใจค่ะทุนพ่อ
เออขอพระเจ้าอวยพรน้องเอให้
ไม่
มีชีวิตที่รักพระเจ้าวางใจพระเจ้า หน้าที่การงานที่ดีสุขภาพแข็งแรงขอพระเจ้าอวยพร
ไม่ขำหน่อยนะ จะเลย
เออ
นี่อย่าโดนแว่นนะโอ้ยหน่อย
เออจะมันยาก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 
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไปไว้ก่อนค่ะเขาว่าทันแล้ว
เอาเลย
เอ้ย สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณแม
ขอพระเจ้าอวยพร่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนให้มีส่วนในงานรับใช้พระเจ้าให้เป็นพรต่อทุกคนขอพระเจ้าอวยพร
โอ้ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดแว่นไหมเอ๊ะ
มาปะแป้งมาถ่ายรูปแฟมิลี่
ไหนพ่อ
มา